สวัสดีครับวันนี้เราจะไปโลกสองกันเอาจริงเราอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งไว้เนาะมันห้าสิบกว่านาที มันอัดได้แค่หนึ่งชั่วโมงเนาะก็เลยต้องทำเป็นคลิปแยกเนาะ เรากำลังจะไป ให้ไปดูจากคลิปแรกก่อนแต่ว่าถ้าไม่คลิปแรกก็ เราดูคลิปแรกแยกคลิปแรกไว้ก่อนเนาะ ไม่รู้เลยจะลงคลิปไหนก่อนดี อืมอืมอืมเฮ้ย ดีว่าหยิบผิด เยอะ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  เยอะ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 โอ้ยไม่ได้กุญแจจริงด้วย เยอะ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  ไปดูคลิปหนึ่งก่อนนะทุกคนไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อนเลยไปดูก่อน ให้ไปดูก่อนนะทุกคน ยาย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 เรือลำนี้ไร้ มันไม่ไร้ประโยชน์อะคือเราขับไปขับมา ยาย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 เดี๋ยวตอนนี้เราใส่แว่นมาแล้วพร้อม ออกเดินทางจ้างี้ เสียงอย่างเรือสปีดโบ๊ท นั่นก็คือคุซันแต่อาไคโนะเรายังเคยฆ่าไปแล้วเลย แต่ มันก็น่าจะเหมือนประมาณเออเออเชงคูดอะถ้าเชงคูดเราสู้ไม่ได้นะ ถ้าประมาณเชงคูดอะ เชงคูดเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันถึงจะฆ่ามันลงได้อะ ก็มีผลบาเลียผลบาเลีย เยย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 เขาบอกว่าเหมือนมีบอสที่ สามารถ ยัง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  เราคิดว่า เหลือเวลาสิบนาทีแต่เราไม่ต้องสนใจ เอ็กซ์ พี คูณสองหรอกเพราะว่า มันมาเอาแต่ใจ มันอยากมาตอนไหนก็มาทุกคนประมาณนั้นแหละ เยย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  เงินสามแสนพอถึงผลได้ โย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  แนะนำให้เล่นบนคอมเนาะเวลาสู้กับตัวอะไรแนะนำให้เล่นบนคอมแต่ว่า คอมเราอยู่ข้างล่างนะแต่เรานอนอยู่ข้างบนเนาะตอนนี้ ได้คลิปตอนเช้าเนาะ อันนั้นคือเกาะที่เราไปฟาร์มตะกี้นี้มาเลเวลเจ็ดร้อย ดูหน้าที่ โดฟามิงโก โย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  นี่แค่นี้ก็สามารถไปลบได้ แต่มันมีสองสามเกาะที่เรายังไม่ได้เดินทางไปเนาะ ไปเอากุญแจมาก่อน คุณพี่ทหารเรืออืออือเอา โยโยโย เราหมดทุกข์ คือ เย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  โยโยโย หลับหน้าเด็ดนะ เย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  โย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  เงินเท่าไหร่ โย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  นิวว้าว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  โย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 แล้วเดี๋ยวก็ไม่ถึงถ้าเกิดไม่เจอ อ่าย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 า อืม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 ปัง เออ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 อืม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  อืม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  อืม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  อืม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  นี่ไงขี่ได้ขี่มันแล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้ขี่ เราต้องเอาขี่ไปไขกุญแจก่อนน้ำแข็ง นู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 นี่ไง ขอโทษนะกะปี้เมื่อกี้ไม่ได้ขี่ เยอะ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  เยอะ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  เรือลำนี้แหละเร็วที่สุดและ ที่เป็นเรือฟรีของเรานะ มันก็ไม่ฟรีเลยสักทีเดียวอ่ะเป็นเรือดับที่เขา ให้ ยอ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 ย ไป โรบอท ไม่รู้ดูนี่ รู้สึกก็ซ้ำ นี่ก็ใจคนคิดเยอะจริงๆ คนเรืออีก เดี๋ยวไปเตรียมตัวมาก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวมาก่อน เราไขกุญแจเข้าไปแล้วบ๊ายบายขอไปเตรียมตัวมาก่อนนะ เดี๋ยวมันได้มาสู้กันแน่ ก็สองกับก่อนน้ำแข็งหน้าก็น่ามีผลเลย มึงคนนั้นเขาน่าจะใช้ผลเออ ผลที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ ผลที่กินตัวได้อะ ผลที่ลูฟี่เคยเอาไปซื้อ โอ้โอ้อืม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  ไปแบบนี้ ยังไม่ถึง บอสกรอบบิน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวป่ะ ไม่เร็ว แว่นใส่เลี้ยงอย่างเท่ อันนี้เป็นแว่นเนาะคือเขากับหน้ามากเลยเนาะ โอเคเตรียมตัวเสร็จแล้ว ยาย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 ก่อน้ำแข็งข้ามาแล้ว โอ้ฮาพี่สังก็บอกว่าพี่ที่ ตู้ยังใช้ผลขา คนสีจะเป็นอะไรไหมนะ คือตอนที่เราชอบยังคูเราพยายามเปิดประตูแชงคูแล้วก็ดูจากคลิปพี่คุณซี พี่คุณซีนี่เลย ดูคุณซีเสร็จดูกำลังดูคุณ ซีอยู่ใช่ไหม เอาเข้าใจผลควันเนี่ยแค่บอสเลยว่าหนึ่งร้อยที่ยังสู้ไม่ได้แต่ว่าเราแบบพลิบตาเดียวก็เอาชนะได้แล้ว ก็เลยคิดอยู่ว่ามันเลยที่เราเก่ง สู้ไม่ไหว นี่ เจอเป็นไหวไหมนะ ถ้าคนจริงไม่ค่อยดี พุทธัง นัมมา พุทธัง เราลุ้นมากเลยอะตอนเนี้ยโคตรจริง ดาบหายจ้า ง่ามเราอยู่ข้างหลัง สงสัยบัก บักแน่เลยทุกคนเอ้ย อืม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  อืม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  อืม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  อ่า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  คืออยู่ดีๆเราก็หา ยังเอาดาบติดตัวมาด้วยเลยตะกี้นี้จำได้ นายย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 ย อืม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  ต่อเรือได้อย่างสวยงาม พบว่าแบบนี้ขึ้นที่เร็ว ไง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 เราไปบักทุกคนบักแน่เลย โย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 แล้วพอก็ ทุกคนฝากดูด้วยนะว่าดาบเราหายไปตอนไหนแล้วว่า คราวนี้แหละเตรียมตัวพร้อมลบกัน เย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  ตอนนี้เราสั่นขาเราสั่นมากเลย ไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่าด้วยผลผ่าเนี่ย ยุยยุยยุยมันไม่ได้สู้สบายเหมือนกับบอสที่เราเคยสู้มาตะกี้นี้นะมันไม่สู้สบายนะ มันไม่ได้สู้สบายขนาดนั้น แต่เราอัพดาบมาเยอะอยู่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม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  โอ้ยคนใช้ผลน้ำแข็งพลเรือเอกด้วย เขาวิ่งมาแบบสไปรัน เขาเป็นเรือเอกตัว โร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  อืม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  อืมอืม เราเคยมาเซฟ โอเคไม่หาแล้ว ทักษะสู้หมุนลงแล้วก็ได้เยอะ หาที่สังเกตเราหายเลยอะ ฆ่าง่ายขนาดนี้เลยเหรอ พริบตาเดียวอะ ฆ่าง่ายกว่าบอสนั้นอีกอะพูดจริงอะ นี่นะศัตรูไปโลกสอง นึกว่าจะเก่ง สรุปคือกากแค่นี้ อืม แต่ว่าผลหมอกถ้าจะสู้ไม่ไหวอะผลหมอกราคาหนึ่งแสน นายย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 าย เป้าหมายของเราน่าจะทำผลพักตื่นนะ โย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  แทบจะบ้าตาย งงเลย งงมากอะพูดจริงก็งงมากอะ เออแต่ก็โหดอยู่นะ ถ้าคนใช้ผลหมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงเชงคูจังโหดกว่าเป็นร้อยเท่า พูดจริง ก็จะแข็งจริงเท่าเชงคู สรุปได้แค่นี้ คือโซจี เรามาเกาะกันก่อนแป๊บนึง โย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  เราดีใจจริงน้ำตาไหลอ่ะ เฮ้ย ยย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  ดีใจมากๆอ่ะขอบอกดีใจเกิน อืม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  บอสสู้อย่างง่าย คิดว่าไม่น่าง่ายขนาดนี้เลยนะตอนแรก บอสที่เปิดประตูแชงคูดยัง เหมือนกากกว่าก็จริงนะ โย โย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  อืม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  ภารกิจโลกสองเราสำเร็จแล้วนะทุกคนนะฮะอ่า เฮ้ยเบย อ่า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 อืมอืม อืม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  เราดีใจน้ำตาไหล อืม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  เราเรา damage ก็ไม่แรงด้วยนะทุกคน แต่ว่าเครื่องเกิดใครไม่ buff เลือดหรือไม่เล่นตานี่อาจจะกาก อาจจะเทพหรือเปล่า เนาะ
เล่นมาถึงทำไม
ทำไมอ่ะ
ตอนเขาให้พักไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เออตอนนี้มันเลยมาสิบสองแล้วนะกู
อืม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 อ๋อ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่เอ็มท่านก็แต่ขอทำภารกิจนี้เสร็จก่อนฉันใกล้ทำภารกิจ ภารกิจของฉันก็คือไปโลกสองเวียม
เฮ้ยซัน
ได้เลยเนี่ย แบบ แต่พี่ก็ไม่ยอมอ่านนิทานให้ฉันฟัง